สบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับพระเอกอุ้ยพบพ้อกับระดับท่านด็อกเตอร์ครับพบพ้อกับไอ้นบครับมื้อนี้ครับ ด็อกเตอร์ นพวรศิลป์นะครับ
ครับผมก็กำลังเช็คคิวงานสิไปสู่ขวัญพี่น้องครับ
อืม พี่สู้ขวัญบ่ครับ
ไปสู่ขวัญกับพี่น้องไปสู่ขวัญ
อ๋อ
กะ สมัยเด็กน้อยเนาะเฮากะเห็นแต่ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นสู่ขวัญโอ้ก็มีความรู้สึกว่าฟังแล้วม่วนฟังแล้วมีกำลังจิตกำลังใจ
ครับ อ๋อ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าห้วยเฮ็ดจั่งใดน้อย้านฮีตคองห้องเก่าของเฮามันเหี่ยมันหายไปอันคิดมาแต่น้อยพู้นล่ะครับก็เลยแบบว่ามีโอกาสก็เลยว่า
อืม
มีครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาก็เลยเอ้ยอยากสิรักษาไว้ครับก็เลยมื้อนี้สิซ้อมเสียงจักหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อไอ้นบครับ
สิซ้อมเสียง
ก่อนที่ซ้อมเสียงนี่ผมขอสอบถามเนี่ยว่า เบื้องต้นนี่สูตรขวัญหรือว่า เขาเอ่นว่าสูตรขวัญนี่แหละเนาะ
ครับ
มันมีจักแบบจักแนวจัก
โอ้โห
หลายอย่างบ่นี่เลยครับ
คันสิเว้าเอาอีหลีเนาะเอาเฉพาะภูมิปัญญาเจ้าของนี่
ครับ
กะ จักแนวจักอย่างนี่บ่รู้ตอบบ่ได้ว่ามีจักอย่างแต่รู้แต่ว่ามีหลายอย่าง
ครับ อื
ครับอย่างเช่นว่าเฮานี่อยู่ทางถิ่นกาฬสินธุ์สู่ขวัญก็อาจสิเป็นทำนองแบบสไตล์ไวๆแหน่แต่ตอบบ่ถูกว่ามันคือทำนองอิหยังเพราะว่า
ม อืม
ก็บ่ทันได้ตกผลึกในสิ่งเหล่านี้แต่รู้แต่ว่ามันมีความสำคัญจั่งใดจั่งซี้นะครับเช่นว่าเฮาไปสู่ขวัญแล้วก็เป็นการให้กำลังจิตกำลังใจเป็นการยกย่องสรรเสริญผู้ที่เฮาไปสู่ขวัญนะครับ
อื ม อืม อื
เพราะว่าขวัญก็คือ
ม
เขาแล้วขวัญก็คือจิตวิญญาณขวัญก็คือกำลังใจแรงใจนี่แหละครับคำว่าขวัญขวัญนี่ก็ได้เนาะเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นโทเพิ่นเว้ามาไว้ก็ได้เนาะ
อ๋อครับ ครับ
ผู้ใดได้ สู่ขวัญหรือถูกสู่ขวัญให้ก็มีแรงจิตแรงใจมีกำลังจิตกำลังใจหรือเขาบอกว่ามี เขาเรียกว่า มีชีวิตแต่ว่าขาดชีวา
อ
คันืมีการสู่ขวัญแล้วมีทั้งชีวิตและชีวา
ม
<laughs> ก็เลยว่ามีกำลังใจมีพลังจิตพลังใจต่อไปครับผม
อ๋อครับบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเปิดภูมิใหม่ความเว้าผัดแฮงหลายครับ
โอ้ย <laughs> เว้าคือเนาะเว้าคือเนาะกำลังซ้อมกำลังหัดใหม่คือกันครับบ่ได้โอ้ยกำลังหัดกำลังนั้นคือกันนะครับ
sample ได้บ่ครับ
เต็มเปิ้นบ่
จักหน่อยครับ
แถวกาฬสินธุ์นี่คันแม่นขึ้นอัน นะโมกะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็สิส่งแบบ เร่งในจังหน่อย
อ๋อครับ
แต่ว่าทางนครพนมนี่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาฟังแบบนั้นนึงนะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
อื
นะกสิต่างกันอยู่เด้
อ๋ออันหนึงกับ
โฆษณาเขาอีก
อันนี้
ฝ้าวแล่นขึ้นภูเนาะอันหนึงก็คือสายน้ำโขงไหลเอื่อยๆเนาะ
แม่นบ้านติดผู้พอดี กะเขาเรียกว่ามันเกิดภูมิปัญญาขึ้นว่ามันเป็นจังซี่มีมาที่มาที่ไปอยู่คัน
โอ้ ครับผม
แม่นเฮาบ่คิดก็บ่เห็นคันเฮาบ่เห็นก็คือแสดงว่าบ่คิดจังซี่นะ <laughs>
อ๋อ
คือกันกับหมอลำกตัญญูบ่
เอ๊ะ
หมอลำกตัญญู
นะครับ
เฮ็ดจังไดครับ
เอิ้นหาพ่อหาแม่น
ว้าย
แม่ผมเอ้ยนี่แล้วโอ้ยถ้าหมอลำเกษตรกรห้องหาฟ้าหาฝนนี่บัดนี้
จังไดครับ
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วมว่าดิ
โอ้หมอลำเกษตรกร
หมอลำเกษตรกรบ่คือแต่ว่าบ่คือนักฟุตบอลกตัญญูดิ
ที่
เอ้า
เวลาเตะออกเตะออกไปทั่วทิศทั่วแดนนี่เป็นนักเตะกตัญญูเตะหาพ่อหาแม่
เอ้ย
ได้ยินแต่ท่านมหาสมปองว่าอันเดียวกันบ่เนาะ
อันนั้นนักเตะกตัญญู
ครับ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  นี่แหละฮะกะสิไปสู่ขวัญให้เพิ่นกันนั่นแหละครับก็สิไปให้กำลังจิตกำลังใจเพิ่น
อ๋อ
ก็มีทั้งแต่งใหม่แน่สวดก็เรียกว่าฮีตเก่าก็บ่ลืมของเก่าก็บ่ลืมของใหม่ก็ปรับ
อืม
ประยุกต์ไปตามสถานการณ์ครับผม
อืม อ๋อครับ
แต่ว่า
ของเก่าก็บ่ลืมของใหม่ก็บ่ลืมเด้
ครับ ของกินบ่กินก็เน่าของเก่าบ่เล่าก็ลืม
เนาะ
<laughs>
โอ้ยดีใจหลายดีใจหลายพบพ้อ
นะครับผม อันนี้แค่ตั้งนะโมแค่ตั้งนะโม
ครับ ครับอันขออนุญาตครับแค่ตั้งนะโมเนี่ยขนาดนี้ถ้าตั้งค่ายตั้งคู่ตั้งค่ายนี่หลายบ่ครับแพงบ่
แต่ว่า ครับ โอ้ย <laughs> กะตั้งผู้ตั้งค่ายกะเป็นสิ่งที่
<laughs>
เขาเรียกว่า อัน มันก็สิมีตามที่ตามข้องมันนั่นล่ะครับตาม
อืมครับ
เขาเรียกว่าตาม ความเหมาะสมความหยังก็ว่ากันไปตามพรรษาเด้ตามพรรษาโอ้ยจะเป็นเราคือเนาะ
ตามพรรษาพร้อมเนาะเอ อแม่นครับเอ้ย <laughs>
เอาเป็นว่าเฮาสร้างคุณค่าเดี๋ยวมูลค่ามันจะมาเองครับน้องโตโต้หมายความว่าความงามนั่นเขาประทับใจเฮาเขา
อ๋อครับผม
เกิดเห็นความงามเกิดเห็นคุณค่าโอ้ยม่วนเด้มีแห้งจิตมีแห้งใจเด้นี่เฮาบ่ต้องไปบอกนะว่าโอ้ยให้ค่าครูเท่านั้นเท่านี้เด้เดี๋ยวเพิ่นสิบอกมาเองครับผมแม่นครับ
อ๋อครับ
สิเป็นเท่าใดนั่นก็มันเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตในใจของผู้ที่ให้ผู้ที่รับนี่เฮา
อื ม
ก็ให้มันเป็นตาม คุณค่าและมูลค่ามันสินำมาเองครับผม
ครับ อืมขออีกจักหน่อยเดี๋ยวบอกครับหลังจากนะโมตัสสะภะคะวะ
ว่าจังไดครับ
หลังจากเกริ่น introduction แล้วนี่
ครับ
ขอแบบเนื้อเนื้อแน่นิดหนึ่งครับ
เนื้อๆครับถ้าเป็นกาฬสินธุ์กับสีสีมือนี้เปิ้นว่าเป็นมือสันบ้านงามตามตำราว่าไว้เป็นมือมหาชัย เป็นมือมหาโชคตกอันนี้มันตกไม่จันกันอันนี้มันกันไม่แก้วคนนางนักปราชญ์ตกแต่งแล้วจังในย่อมาอันนี้สไตล์ทั้งกาฬสินธุ์
อ๋อกสิณครับ
แต่แม่นทั้งนครพนมนี่ครับครูบาอาจารย์มันก็สีสี สีสีสิทธิพระพรบวรวิเศษ นาราสวัสดียาวโยดบัณฑิตสวัสดียาวโยดนาคสวัสดียาวแล้วแต่งานแล้วแต่งานสวัสดียาวโยดโหดหายหีบหายหนีอันตรายและขี้หายสว่างพระพุทธไปคมพระธรรมบันดาลพันทีพระสังฆาติจงพินาศปีศาจจงหนีไกล
อ๋อครับ
ขวัญเอ้ยขวัญแข้งให้มาโยแข้งเสมอขาขวัญขาให้มา อยู่ขาเสมอหน้าขวัญตายมาอยู่ตาเสมอคิ้วขวัญนิ้วให้มาโยนิ้วเสมอแขน ว่ามาเยอะเอ้ยโอ้ยจะคักเนาะ
โอ้ย <laughs> ครับถ้าหากว่า FC แฟนคลับเห็นแล้วอยาก
นั่น
สนจิตสนใจอยากให้ไปเป็น
ครับ
พ่อพิธีเป็นเจ้าพิธีให้นี่ครับสามารถติดต่อได้จังไดครับ
ครับ ครับ 084392โอ้ยเป่าธรรมดาว่าได้
ครับ
0843923878งวดนี้จำไว้แน่เด้อ878 3ตัวตรงเด้องวดเมื่อกี้นี่
โอ้
เป็นเลขท้าย
ครับ เป็นเลขท้าย
0843923878ครับ
ครับเวลาโทรหาหรือติดต่อผู้ใดครับเนี่ยครับ
โอ้ยกติดต่อตรงๆแล้วนะครับ
ครับ
ว่าต้องผ่านผู้จัดการเนาะครับ
โอ้ครับโทรหาท่านด็อกเตอร์สุริยนต์เนาะครับ
ครับผม
ท่านด็อกเตอร์สุริยนต์ลาบหนองแสง
ครับ
ครับได้เลยเนาะ
สิเป็นงานบายศรีสู่ขวัญทั่วไปงานบวงสรวงงาน ทำขวัญนาคนะครับสิเป็นแหละสิสไตล์ภาคกลางก็พอได้เด้อครับ
อ
พ่อืนาคเอ้ย
ม
นั่น พ่อนาคจงตั้งใจฟังพระคุณ ของแม่
ตึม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 
อยากแท้ ตอบแทนพระคุณด้วยบารมีของบุญบวชนี้แล้วเอามาออกเล่าแล้ววันนี้
<laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆคร
ครับผมคัรับผมครับผมสวัสดีครับ
บขอบคุณหลายๆครับ